นี่ค่ะ เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะไปชมวิวกันสักนิดค่ะ รอบๆบรรยากาศร้านอาหารตัวนี้ก็จะเป็นร้านขายของฝากนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยค่ะ ร้านขายของฝากเยอะมาก นี่ค่ะ นี่น่ารักจังเลย นี่ค่ะ คือร้านอาหารที่เราไปกินมาตะกี้นะคะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นร้านขายของฝาก น่ากินมากๆเลยค่ะ หน้าตาคล้ายๆถาดเค้กนะคะทุกคน นี่ค่ะ แต่เสียดายที่ว่าเราจะไปเที่ยวต่อเราเลยไม่ได้ซื้ออะไรกลับนะคะ จากที่เราออกจากรีสอร์ทแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็มาเดินเล่นริมทะเลกันนิดหน่อยค่ะ มาเดินย่อยกันสักหน่อยกินบรรยากาศดีๆ คนก็ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะคะ แต่วันนี้อากาศร้อนมากๆ ตอนนี้สองพ่อลูกก็พากันไปเดินเล่นนะคะ คือแม่ไปไม่ไหวจริงๆ
นี่ค่ะ คือด้านในที่ตะกี้เราไปกินข้าวกันนะคะ
นี่ค่ะ ริมทะเลอากาศร้อนๆค่ะทุกคน วันนี้คุ้มค่ามากเลยนะคะ เราได้ไปดูภูเขาแล้วก็ได้ไปเที่ยวทะเลด้วยค่ะทุกคนบรรยากาศดีมาก แต่แม่ร้อนมากนะคะ แม่ต้องเดินกลับมารอทุกคนในรถนะคะ ดูสองพ่อลูกพากันไปเดินชมวิวกันเฉยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ เราไปขึ้นเขากันอีกรอบเลยค่ะทุกคน ไปกันเลย